ชื่อนางกนกพรวิชัยวงศ์จ้ะ บ้านโนนตะแบกตำบลดงมะเหล็กจ้ะ
พอหมอวินิจฉัยว่าเป็นโรคอะไรนะครับ
ความดันสูงแล้วก็ไขมันผิดปกติจ้ะ
อ๋อแล้วไปหาหมอที่โรงพยาบาลไหนครับ
เอายาที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลดงมะเหล็กจ้ะประจำทุกสามเดือนจ้ะ เป็นมาตั้งแต่ปี อะไรนะสี่แปดมั้งจ้ะ แต่ยังบ่ทันได้เป็นเบาหวานแต่น้ำตาลในเลือดกำลังขึ้นอันนี้ก็เลยโทรไปหาน้องชายบอกลองยาบ่ฉันเอาลองก็ได้เอามาสามขวดเดี๋ยวสุดแรกนะ หมอบอกว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงเด้อว่าซั่นคุมอาหารเอา
ครับ
แต่ว่าเออก็คุมอาหารแล้วก็ทานยานี่พร้อมแล้วก็ทานยาหมอไปพร้อมแบบยาตัวนี้ก็ทานบ่ยากเนาะ สามทุ่มก่อนที่เข้านอนก็ทานเวลาเดียวเลยก็คือ
ครับ
แค่นั้นเองตอนนั้นยาตัวนั้นก็ทานตอนเช้ายาของหมอ แผนปัจจุบันนะทานไปจากระยะนึงอะรู้สึกดีขึ้น ไปขวดที่สามก็เลยบ่รู้ว่าหายไปตอนไหนหัวเข่าที่ว่าปวดน่ะวันนี้รู้สึกว่าปกติดีจ้ะแข็งแรง ขอขอบคุณอันโดกุอูมามิเด้อที่ <laughs> ซอยให้ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงขึ้นเยอะเลยแล้วก็สิทานต่อๆไปอีกจ้ะ